สวัสดีค่ะรถอีแตนเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็อ่านะคะ มีในส่วนของรถอีแตนหกล้อ รุ่นใหญ่นะคะคันนี้เป็นแบบไม่ดำนะคะ แต่เป็นรุ่นใหญ่เป็นกระบะไม้ เป็นรถที่จะส่งมอบให้กับกองทุนหมู่บ้านโกกพัฒนา ตำบลมาบกราดอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะวันนี้ก็ได้เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ทางคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านนะคะ มารับมอบนะคะ เพื่อนำไปใช้ในส่วนของอรถของกองทุนหมู่บ้านนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นสเปคช่วงล่างนะคะ เป็นขนาดคัสซีอยู่ที่ขนาด ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดเพลาท้ายคันหน้านะคะ จะเป็นอีซูซุแบบแปดน็อตเพลาข้างนะคะ สำหรับชุดแหนบนะคะ จะเป็นแหนบใหม่ขนาด เจ็ด เซนนะคะ สำหรับขนาดยางนะคะ พร้อมยางอะไหล่ก็จะเป็นยาง เจ็ดร้อยห้าสิบ ขอบ สิบห้า นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ กระบะไม้จะมีความยาวอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบ นะคะ ความสูงอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็ความกว้างจะอยู่ที่ เมตรเก้าสิบนะคะ สำหรับระบบเบรกนะคะ จะเป็นเบรกลมแบบซาลาเปานะคะ คันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ คันนี้ก็เป็นหกล้อรุ่นใหญ่นะคะ อ่าสำหรับชุดเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์นิสสันโฟร์วิลนะคะ
เอาเอาไปเพื่อด่านนี้เด้
จ้า
ใหญ่เข้าไปเอารถไปเพื่อด่าน
อ๋อ ไม่ต้องจ้ะลุงจ้ะ อ่านะคะ อันนี้ก็เป็นชุดในส่วนของ
ผู้ใหญ่มาเพียน
อ่าระบบเบรกนะคะ
ข่าวรถเขาไม่ออก
เราก็จะมีการติดตั้งนะคะ เป็น
บอกว่า
ระบบเบรกลมดูดอากาศนะคะที่นะคะ แบบซาลาเปานะคะ ก็จะมีในส่วนของหม้อลมนะคะ ที่จะมีระบบการติดตั้ง
ว่าเขาว่า
นะคะเป็นเทคนิคของเรานะคะ ที่จะทำให้
คันนึง
อ่าในเรื่องของระบบเบรกนะคะ มี
ทำงานไม่ไหว
คุณภาพนะคะ ในการใช้งานอย่างดี
อันนี้ลงไม่ได้ต่างหาก
นะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็น เป็นแตรลมนะคะ แล้วก็เป็นเป็นแตรธรรมดาด้วยนะคะ
ใส่มันเต็มนี่
สองแบบที่เลือกใช้นะคะ แล้วสำหรับ เครื่องยนต์นะคะ จะเป็นคูโบต้า จุดห้า แรงทุ่มแบบไดสตาร์ทนะคะ ชุดพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยอีซูซุแบบ power นะคะ ด้านหน้าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะ ด้านบนจะออกแบบมานะเพื่อ เปิดโล่งนะคะ ให้ ในเรื่องของการเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ได้ ดีนะคะ เป็นการออกแบบ เอ่อ ฝาครอบเคลื่อนเป็นแบบ เฉพาะนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเพชรสมบูรณ์นะคะ ด้านหน้าก็จะมีขอลากนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ความสามารถในการบรรทุก นะคะจะบรรทุกได้ สูงสุดนะคะถึงแปดตันนะคะ รถอีแตนงานคุณภาพนะคะ อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะ การันตีด้วยประสบการณ์นะคะ ที่เราให้บริการลูกค้ามายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็การันตีด้วยทีมช่างมืออาชีพนะคะ ที่คอยดูแลในส่วนของลูกค้าของเราทุกท่านนะคะ มีรถอีแตนหลากหลายรุ่นนะคะ ให้ลูกค้านะคะ สามารถเลือกไปใช้ให้เหมาะในเรื่องของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณสภาพพื้นที่นะคะ ก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ เรามีหลากหลายรุ่น สามารถซื้อผ่านในระบบสินเชื่อธกสได้ทุกสาขานะคะ
พ่อเลี้ยงมาให้ แม่มันแม่มันไม่แรงเท่าพ่อ
<laughs> นะต้องขอบคุณในส่วนของคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ วันนี้ที่มอบความไว้วางใจให้รถอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรานะคะสำหรับ ลูกค้านะคะ หรือผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะทราบในส่วนของรายละเอียดนะคะรถอีแตนของเรานะคะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ ที่ รถอีแตนเพชรสมบูรณ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งหมายเลขนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สอง แปด หนึ่ง นะคะ รวมไปถึงการติดตามผ่าน Facebook และ YouTube นะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะ พิมพ์ภาษาไทยคำว่ารถอีแตนเพชรสมบูรณ์อำเภอพระทองคำนะคะ ก็สามารถติดตามกันได้ค่ะ